หน่อโพธิสัตว์ ทราบแจ้งฮู้สาร ก็สุดสว่างเสี้ยงขีญา จึงยอยิ่งยก มือขึ้นไหว้สา รุกขเตวาอินทร์พรหมจุห้อง แม่ธรณีฮักษาปานป้อง ขอเป๋นพยานจ้วยจี๊ ขออุตกรรมน้ำนมแม่นี้ ไหลออกเต้าฐานะ ตกอาบย้อย เข้าสู่มุขา อาตมายังตั๋วแห่งข้า หื้อเป๋นพยานเจ้าไว้แว่นนา จอมมาดาจ้วยนี้ พระขุนอินทร์ได้ยินกล่าวจี๊ พิวานไว้วอนวาน จึงบังคับน้ำ หื้อออกสถาน จอมนงคานนมนางสองเต้า หื้ออุตตะกังหลั่งไหลปุ้งเข้า พระองค์เฮาลูกฮัก ตี้นั้นน้ำนมก็สมใฝ่มัก ไหลออกเต้านมนาง ปุ้งเข้าสู่ต๊อง ต๋ามอธิษฐาน จอมนงคานหันจริงดังอั้น ลวดสับสนตั้งต๋นบ่มั่น หันสำคัญแน่คัก ฮู้ในใจ๋ว่าเป๋นลูกฮัก เหมือนเมื่อต้นหนตวาย บ่คะเมนตอง ลืมสติต๋าย จอมองค์จายเข้าหวั่นกอดเกี้ยว ฟันเหมือนกีดปืน ปากแตงสอดเอี้ยว อุรานายบ่นับ อุรานายบ่นับแลนายเฮย